เพื่อนๆ เคยเดินลงบันไดที่รู้สึกว่าไม่มีทางถึงพื้นไหมครับ แล้วถ้ามีเสียงร้องไห้ของเด็กลอยมาในความมืด แต่คุณกลับมองไม่เห็นใครเลยล่ะครับ ผมจะพาไปรู้จักกับ SCP-087 บันไดลึกลับที่ไม่มีจุดสิ้นสุด และอาจไม่มีใครกลับขึ้นมาได้อีกเลย วันนี้DooWee จะเล่าให้ฟังครับ ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งกลางเมืองนะฮะ เจ้าหน้าที่ค้นพบประตูเหล็กที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ไม่มีชื่อ ไม่มีเลขห้อง มีเพียงป้ายเล็กๆ เขียนว่า SCP-087 พอเปิดเข้าไปสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือบันได แต่ไม่ใช่บันไดธรรมดา มันวนลงลึกไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีแสง ไม่มีปลายทาง นักวิจัยลองส่งไฟฉายแรงสูงส่องลงไป แสงสว่างหายไปในความมืดราวกับโดนกลืนเลย สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ คือเสียงร้องไห้ของเด็กคนหนึ่ง ดังมาจากข้างล่าง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยนะฮะ เจ้าหน้าที่ทดลองส่งคนลงไป บันทึกจาก Subject D 8323 บอกว่า ยิ่งลงลึก เสียงเด็กยิ่งชัด แต่ไม่เคยใกล้ขึ้นเลย แสงไฟเริ่มดับทีละชั้น กล้องจับภาพเงาใบหน้าบางอย่าง แวบขึ้นมาชั่วขณะ ใกล้ๆกล้องเลยนะฮะ คนที่ลงไปนะฮะ บางคนไม่เคยกลับขึ้นมาเลย บางคนวิ่งหนีขึ้นมาแบบไม่เป็นผู้เป็นคน พูดแต่คำว่า มันอยู่ในนั้น เสียงของเด็กคนนั้นนะฮะ ไม่มีใครหาต้นต่อเจอ แต่กลับได้ยินเหมือนอยู่ใกล้ๆเสมอ กล้องตัวหนึ่งนะฮะ จับภาพเงาสีขาวลอยขึ้นมาจากความมืด ก่อนทุกอย่างดับไปในทันที เจ้าหน้าที่นะฮะรีบปิดผนึก SCP-087 ทันที และสั่งห้ามเข้าใกล้อีก ใครเข้าไปอาจไม่ได้กลับออกมาเลยก็ได้ แต่มีข่าวลือนะฮะว่าเสียงร้องไห้ของเด็กยังได้ยินอยู่เป็นระยะระยะ แม้จะปิดประตูไปแล้วครับ หากเพื่อนๆเคยได้ยินเสียงเด็กในความมืด บางทีมันอาจกำลังมองคุณจากบันไดลึกลับที่ไม่มีจุดสิ้นสุดแห่งนี้ก็ได้